Ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā.
Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ ทานัง วะรัง คันธัง สีวาลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะรัง คันธัง สีวาลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะรัง คันธัง สีวาลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรั สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุลโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อัคคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุลโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อัคคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุลโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสั ฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อ Ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi.
Namo buddhāya. พระพุทธ